สวัสดีครับ ผมปิยพงศ์พิรุณนะครับ เลขาธิการสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมขอประกาศให้ทุกท่านทราบว่าเรากำลังจะมีรายการบาสเกตบอลรายการใหญ่ ชื่อรายการ 3BL เป็นรายการแข่งขันบาสเกตบอล3x3 ระดับอาชีพหนึ่งเดียวของไทยที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์กีฬานานาชาติ หรือ FIBA นะครับ เป็นการรายการที่เก็บสะสมคะแนนที่จะทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสได้ไปเล่นโอลิมปิกเกมส์ปี 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส การแข่งขันรายการนี้จะมีขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้เข้ามาชมในเว็บไซต์ และขอเชิญชวนให้เข้ามามีส่วนร่วมกับรายการนี้นะครับ การ try out หรือการทดสอบฝีมือของฝั่งชายจะมีขึ้นในวันที่ 20 และ 21 มิถุนายนนี้ และของผู้หญิงจะมีขึ้นในวันที่ 27 และ 28 มิถุนายนนี้ครับ รายละเอียดขอให้ติดตามทางเพจนะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ ขอให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมครับ ผมขอเชิญชวนนะครับ เป็นรายการที่ใหญ่ระดับประเทศจริงๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ